หลายคนหลายท่านต่างทราบประวัติศาสตร์ของราชวงศ์โรมานอฟแห่งรัสเซียว่าสมาชิกทุกคนถูกสังหารทั้งหมดในกลางดึกคืนที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ซึ่งผู้ถูกสังหารนั้นไม่ได้มีแค่สมาชิกราชวงศ์เท่านั้น แต่ไม่เว้นทั้งหญิงรับใช้แพทย์ประจำตัวและสุนัขทรงเลี้ยงแต่ว่าในเหตุการณ์นั้นกลับมีสุนัขตัวหนึ่งรอดชีวิตออกมานั่นก็คือ จอย สุนัขสายพันธุ์สแปเนียลซึ่งเป็นสุนัขทรงเลี้ยงของงอเล็กเซ และสุนัขตัวนี้ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจของตัวละคร ปูก้า สุนัขของงอนาตาเซียในแอนิเมชันนั่นเอง จริงๆ สุนัขทรงเลี้ยงของสมาชิกราชวงศ์โรมานอฟนั้นมีทั้งหมด สาม ตัวคือออติโปสุนัขของทาเทียนา จิมมี่สุนัขของอนาสตาเซีย และจอยสุนัขของงอเล็กเซ ซึ่งในคืนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ในขณะที่เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ จิมมี่ถูกยิงตายพร้อมกับอนาสตาเซียเนื่องจากถูกเธออุ้มไว้ ส่วนจอยกับออติโปนั้นวิ่งหนีออกมา ซึ่งพวกบอลเชวิลได้รับคำสั่งให้สังหารสุนัขทั้งหมดทิ้งซะ แต่ว่ามีทหารคนหนึ่งที่ฆ่าจอยไม่ลงจึงนำน้องไปเลี้ยงที่บ้าน ซึ่งภายหลังทหารคนนั้นจำเป็นต้องหนีไปจากเมืองเขาทิ้งจอยไว้ในบ้าน ต่อมามีทหารรัสเซียอีกคนหนึ่งชื่อพาเวล รอซิอันโกมาพบจอยแล้วนำไปดูแลต่อ ซึ่งในตอนนั้นจอยมีสภาพโทรมมาก ดูอิดโรยและตาเริ่มบอด แต่ถึงแม้จอยจะรอดชีวิตแต่น้องก็ยังคงแสดงออกถึงความคิดถึงเจ้าของเก่าอย่างอเล็กเซเสมอ รอซิอันโกเล่าว่าจอยกินอาหารน้อยมากและพยายามหาเจ้านายเดิม อเล็กเซ ตลอดเวลาพอน้องหาไม่เจอก็จะนอนซึมซึมท่าทางเสียใจแต่เคยมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่จอยได้ไปพบกับโซฟี่ซึ่งเคยเป็นนางสนองพระโอษฐ์คนเก่าของซารินาอเล็กซานดราแม่ของอเล็กเซ ทันทีที่โซฟี่เรียกจอยน้องก็วิ่งไปหาเธอทันทีเลยทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้น้องไม่เคยวิ่งไปต้อนรับใครมาก่อน ภายหลังที่พวกบอลเชวิกชนะสงครามกลางเมือง รอซีอันโกได้เดินทางออกจากรัสเซียไปยังอังกฤษก็ได้นำจอยไปด้วย เขาดูแลจอยอย่างดีที่สุดและได้ส่งน้องมอบให้แก่กษัตริย์จอร์จที่ ห้า ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของซาร์นิโคลัสที่สองจอยมีชีวิตอยู่อีกหลายปีก่อนที่จะจากไปอย่างสงบที่อังกฤษ ศพของจอยถูกฝังไว้แถวใกล้กับปราสาทวินเซอร์